เอ็นเมวนโซมกขวารหัสัมมาสัมบุตะเวนานจารณะสัมปันโนสุขตโรกเวโตอนุนตารุปุริสัตถมาสราินสัตเิวามนุนสานังโกตุมขวะติสวังกตุมขวตันท

เจปัติปันโนปะขาวตัวสาวกสังโฆอุเจ้ปัติปันโนปะขาวตัวสาวกสังโฆวายาปัติปันโนปะขาวตัวสาวกสังโฆสามีทีปัติปันโนปะขาวตัวสาวกสังพวายันที่งจตาริปุริสัน pole sakara en sam bakawaton sa awakangko auna yo mpa yonda na ancharrekara niiyo antara सह समपि निमितसा पुरन्तं करिमे करङ्गुतकोरसेन माला दानाति तं मिनां चिवा मुनीन्दो दन्ते ते च

จีอันดาวุตังทวันจิตจักวัสเนวาสุทารุนันตะเมตังโกเสกเวตินางจิตตวามูนินโทนตันเตอนตันสัพภาวะตุเตนใจยามากาลนิโอเคตตาขันตามติหัจจะสุทารุนันตังทวันติยจันนปังกริมา laව em thêm te sakhaama non นิ่งทอตันเตมทศภาวะตุเตนชจยามังภารานิการตาวานาตตาโมตัลละอีวะกันเตนิยาเชินใจยาตุขวาจานังชจยากายมันเตสันเตนะสสมเวตินังจิตตวะมุนินงทอตันเตมทศภาวะตุเตนชจยามังการา นิสัจจัเวไหายามจิสักัตวัตะเยนตรงวันตาบีลมปิตะมังอติอันดาพุตตะปัญญาปิจิปัจเรตุนจิตวะมุนินนิโตันเตอนตัสสภาวะตุเตนใจยามะคารานินันตุปะนันดาพุทชกังวิพุทธะม่เด บุตรเทารถนาบุตรเจเนธรรมะพยันโตอินโตคาเตสเวตินะจิตตวามุนิโตอนันเตจสามภาวะตุเตจยัมังกาลีโตขาหทนติปุจจเกนนสุทานตากังรามังไปสดไปสุดิเม เทปการิธานังยานางคเตนาวิตินาจจตตาวามุนินโทตันเตันตันสัพวาตุเตจายามังคาราดิเอตตาเิปุตตาจยามังคาราปักกาถายโยวาจโนตินาตินเนนสารเตมาทานเตหิตตวานาเนกวิวิธานิจุป Tawani tawa suka ati tapa yana ro sa panjo maha karo ni ya เจวาปารมีสัพพะตัวสมบูรณมุตตมังเอเตนะสัจจวะเจนะฮ์ตุเตนชจยมังคารังชยันตัวอ่อนทียะมุเรนสังกายานังนาติวัตโนเอวังตะวังใบใจย่อฮหิใจยันเจรใจยัง áp lạn tít tapan lang kiến si si pata vi bộc kệ áp vi si kiến và năng tăng karang supapata, su pa pà ta su hồn to cha su ye tăng và ma cha